สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มาพบกับบ่าวทองชาแนลพี่น้อง กับบรรยากาศตอนเย็นๆ ซึ่งมื้อนี้พอดีมีเพื่อนโทรมาบอกว่าให้ไปกินย่างหมูว่าซั่นกับปิ้งปลา อยู่ที่อู่เสียก็
อู่ ต.เจริญ
อู่ ต.เจริญ หรือว่าช่างแตงเนาะ ไปเบิ่งกันพี่น้อง ตอนนี้เชฟผู้เก่า หน้าตาคือเก่าแม่นบ่
ครับ
เออ ผู้เก่า เอามา ไปพบกับเพิ่นเด้อจ้ะ ยังได้หยังเฮ็ดกินมื้อนี้
ครับ สวัสดีครับ
ฮะ
มื้อนี้ว่า
เมนูหยังแหน่
ย่างหมู
ย่างหมูแม่นบ่
ครับผม แล่ไปแล้วเรียบร้อย
สำแล่แล้วแม่นบ่ แม่น แล่แล้ว ขั้นตอนจั่งใดบัดนี้
สิหมักแล้วบัดนี้
สิหมักบ่
แม่นครับ
สูตรมาจากไสบัดนี้
กะร้อยเอ็ดบ้านเฮาคือเก่าพุ้นแหละครับ
อ้าว สูตรร้อยเอ็ดอีกแล้ว ไป
ครับผม
หาเบิ่งวิธี
ครับ
เพิ่นเฮ็ด เพิ่นสิเฮ็ดใส่หยังแหน่ เอา
แรกผมก็
อันแรกเอามา
กระเทียมขาดบ่ได้คือกระเทียม
เทียมบ่
แม่นครับ ย่างขาดบ่ได้คือกระเทียม ใส่ลงไป
ยังกินว่ามื้อเนี่ย
เอาเลย
ว่าสิ
เจ้าของ
ย่างหมูสามชั้นบ่
ย่างหมูสามชั้น
โอ้ เป็นตาแซ่บแต่ว่าพา
เจ้าของอู่มาแล้วพุ่น
ครับ
ต.เจริญยนต์
เอาเฮ็ดแซ่บๆ แซ่บๆ สิซิมน้ำ
กับข้าว
ครับ ครับ
เอิ้นพี่เอิ้นน้องมากินนำนั่นล่ะ
ครับ มื้อนี้ขอใช้สถานที่เด้อ จักหนึ่งวันเด้อ
ขาดบ่ได้กับซอส
ซอสหยังเอา ซอสหอยนี่บ่
แม็กกี้ ครับผม ใส่ลงไปเลย ขออนุญาตเด้อ แต่บ่ต้องหลายคักเด้อ ซอส ขาดบ่ได้ ซอสหอยครับ ซอสหอยนี่คือ
ซอสหอยแม่นบ่
แม่นครับ ใส่ลงไป สิเฮ็ดให้เนื้อนุ่ม
โอเค
ครับ ซอสหอยใส่ลงไปเลยครับ
ใส่พอประมาณ
แม่น เวลาย่างออกมาแล้วเนื้อมันสินุ่ม คันบ่ใส่มันก็ เนื้อมันก็สิออกแข็งๆ หน่อยๆ
ยังอีก
เกลือ ว่าใส่ซอสใส่หยังแล้ว
ซอสให้มันเค็มนะ
ครับ บ่มีเค็มครับ บ่ต้องย่างเค็มครับ เกลือ ใส่ทุกอย่างนั่นล่ะ เครื่องปรุง ชูรส ใส่กันครับ
รสดี
เออ รสดี รสดี ใส่ดับคาวได้ก็ใส่ลงไปครับ
ใส่หลายแซ่บหลาย
ครับ แต่บ่ต้องใส่หลาย มันบ่คือจั่งเฮาใส่ต้มใส่ลาบเด้ ใส่หมักเฮา
ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย
เพราะว่าเครื่องปรุงเฮาก็ใส่ลงไปหลายแล้ว
นี่บ่เบิดแล้วบ่
ครับ ขาดบ่ได้คือ
อิหยังก็
พริกไทยเม็ดครับ
พริกไทยเม็ดเนาะ
ครับผมพริกไทยเม็ด
โอเค
มันแหลกทุกเม็ด เรียบร้อยครับ แหลกพอประมาณครับ
โอเค ไป โรยใส่ไปนี่
ใส่ลงไป ใส่ลงไปเลยครับ ใส่หมดนะ
ใส่นำกันบ่ ของลูกบ่
นี่ของลูกครับ
บ่หมักนำกันบ่ คนละสูตร ยังอีกบ่นี่
เดี๋ยววันนี้เราใส่เอา
แล้วเราบ่นี่
ครับ นี่กะทิ
คนเท่ากัน
คนนะครับ
บ้านน้องว่าคนแล้ว
บ้านน้องกับคนนี่แหละ
คนคือหมักคือกันนะ
แม่นครับ หอม ถูกกลิ่นหอมเลยมันสีนุ่ม หอม
ไป เอาไว้ส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวไปเจอกันอยู่บนเตาย่างเนาะ
ครับผม
โอเค ไป เจอกันที่เตา อ้าว เฮ็ดหยังนี่ โอ้
โอ้ โอ้ เผาถ่านครับ อ้าว โอ้ สวัสดีครับผม
เป็นคนดังบ่นี่ แม่น ป๊าด เป็นคนดังได้ตรงไหน ได้ไง ดังถ่านครับพี่น้อง ไว้ดังยัง โอ้ย
ครับ
เป็นคนดัง ดังถ่าน
สิได้ย่างแล้ว
โอเค โอเค
อ้าว
อันนี้ชื่อหยังนี่ คนดังนี่
โอ้
แนะนำตัวเนี่ย
ชื่อฟุกครับผม
ชื่อหยังก็
ฟุกครับ
โอ้ ฟุก
ฟุก เสี่ยฟุก เสี่ยฟุก
ช่างฟุกว่ามาจากไสก็ มาจากไส
มาจากโซนบางแคพุ้นละ
โอ้ โซนบางแคบ่ มื้อนี้มา
ครับ
มาหยังมื้อนี้มา
โอ้ มาเฮ็ดงานนี่ล่ะ
โอ้ เฮ็ดงาน
เลิกงานก็มากินลงกินเลี้ยงกัน
อ๋อ วันนี้เป็นวันเสาร์เนาะ ครับ เย็นวันเสาร์พอดี
ครับ
ขั้นตอนการเข้าเตาแล้วนี่ไป ใส่ไม้ขีด
โอ้ แต่ย่าง
ไป
หอมแท้
พอดีเลย เข้าไป เตาพอดี
ได้ปะ
คนดังแล้วมัน
อันนี้มันแห้งๆ กว่า
อันนี้คือช่างเล่เลยนี่ สวัสดีครับช่างเล่ สวัสดีก่อน สวัสดีกล้องนะช่างเล่ โอ้ย ยิ้มอย่างเดียว บ่ค่อยเว้าช่างเล่
การลงเตาได้ป่ะนี่
โอ้ย
โอ้
ประมาณ 15 นาทีหรือ 20 เนาะ
ประมาณนี้ ประมาณ สุกหลายมันก็แข็งนี่ป่ะนี่
ครับ สุกหลายแข็งมันบ่
แม่น แม่น มันสิบ่นุ่ม มันสิบ่นุ่ม
บ่นุ่มบ่
สิบ่นุ่ม
เออ เอาเด้อพี่น้องเด้อ มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
บ่เกิน 15 นาที
ครับ
ปลาก็มี
เออ ปลาก็มีพี่น้อง มีฮอดปลา
ปลากะสิย่างกินเนื้อ
ครับพี่น้อง นี่คือไส้หมูพี่น้อง
ไส้หมูกันครับ
โอ้
หมักแล้วเรียบร้อย
หมักเรียบร้อยแม่นบ่
อันนี้หมักไว้ถ้า
สูตรเดียวบ่ สูตรเดียว
สูตรคล้ายๆ กันครับ
เออ คล้ายๆ กันบ่
เพราะว่าใส่สูตรเดียวกันบ่ได้ อันนี้บ่ได้บอกสูตร หมักไว้แล้ว
รับรองแซ่บแน่นอน
แซ่บคือกันครับ นุ่ม
โอเค
บ่มีเหนียว
โอเคครับ
ครับผม
เออ ช่างเล่ประจำอู่ ต.เจริญเนอะพี่น้อง ยังโสดอยู่พี่น้อง
เอาที่มันลวกก็ได้ เอาเดี๋ยวมาตักมา
สนใจทักเฟซทักไลน์มาได้ สั่งเล่ยังโสดอยู่ครับ เอารอเบิ่งขั้นตอนต่อไปพี่น้องเดี๋ยวประมาณอีกบ่เกิน20นาทีได้กิน ใส่มื้อนี้คือว่าสิกลับร้อยเอ็ดบ่
ครับว่าสิกลับบ้านครับมื้อนี้
กลับไปหยัง
ก็สิไปเลือกตั้งไปบุญบ้านน้ำ
อ๋อ
ครับผม
อ๋อกลับตอนเย็นเลยบ่กินเสร็จนี่กลับเลยบ่
กินเสร็จก็สิกลับครับ
อ๋อ
เดี๋ยวก็สิเดินทางเลย
แสดงว่ากิน มีแอลกอฮอล์บ่ได้เลยแม่นบ่
บ่ครับบ่กินครับมื้อ
อ๋อ โอเคโอเค
นี้หน้าสดใส
ประมาณจักโมงกลับ
ก็นายออกประมาณจัก 2-3 ทุ่มครับ
2-3 ทุ่มบ่
ครับผม
ตอนนี้ก็ประมาณจักโมงวะ
ตอนนี้ก็สิน่าจะประมาณ สิบ่6 โมงแลงเฮานี่บ่
ตอนนี้เวลา
เท่าไหร่
18:25 นาทีโอ้
ทันอยู่ครับ
ประมาณ2 ทุ่มเนาะ
เฮาออกยามใดก็ได้รถส่วนตัวเฮาเอง
โอเค
ครับเฮาก็
โอเค
ค่อยๆขับไปเรื่อยๆครับผม
กินเสร็จก็ค่อยออกเนาะเอา แล้วถาเบิ่งตอนสุกพี่น้อง
ครับ
ตอนกินตอนสุกก่อนโอเค ค่อยว่ากันต่อ อ้าวพี่น้องห้อยใกล้สิได้กินเนาะนี่สุกแล้วตอนนี้
โอ้ สุกแล้วครับสุกแล้ว
สุกแล้วบ่ ไปเหลืองแต้มเลยว่ะ
เหลืองหอม
ไม่ตาแซ่บเลยว่ะ
รับรองกรอบนุ่มครับ
สุดยอดเลยว่ะกรอบว่ะโอ้ยสุกโพดเว้ยไป
ครับ
สุกหลายเป็นเป้าไป
อ่า
สุกโพดสุกโพด
เออ อันนี้
สุกโพดสุกโพด
เจ้าภาพมานั่งก่อนนั่งก่อน มา
เดี๋ยวหั่นก่อน
โอ้ย
จูมันหมูดิบแล้วเปลี่ยน
โอ้ยยาย
แก้วก่อน
เดี๋ยวมันบ่ เหลือยังใส่ยังแน่นี่เหลือของเน่า
กับบักนาวเพราะว่านี่ใส่มาแล้วครับผม
ต้นหอมของเน่า
แต่บ่ต้องใส่หลายดอกเพราะว่าเฮาหมักเนื้อหมักหยังมันแล้วมันก็แก้วกับ องค์ประกอบมันซื่อๆบ่ได้เปียกน้ำเพลินเลย
เออเอา
ครับบ่ได้เปียกเลยมื้อนี้
ขับรถ ตลอดปลอดภัยถึงบ้านเลย
ครับผมครับ
เออไปเฮ็ดภารกิจเสร็จก็กลับมาค่อยไปค่อยมา นะตัดต่อบรรยากาศการกินเนาะ มานั่งแม่ช่างเอ้ยช่างฟุก ช่างแต่งต่อเจริญยนต์
ใส่ลงไปหอม นี่
ใช้ขัดตอนหอม
ใส่ลงไป ใส่ไปด้วย อย่างน้อยนึงนี่ละ มีหอมนี่ ครับ
เนี่ย
หน่อย
เออ
โอ้ยมันจะนุ่มคักแต่ว่า
ปะตัวมาหมักได้ที่คักเนี่ย
เอาแก้ข้าวคนนึงเนาะ
หมักไว้บ่เนี่ย
ฮะ เรียกแก้ข้าวให้ลูกพี่ไหม
บ่ข้าว
บ่ข้าวบ่
เป็นหยัง
ใส่ เดี๋ยวใจเย็น
โอ้แต่แซ่บแบบพี่น้อง
เอาจาน อ่าเป็นไงน้ำ
เป็นไง
เจียว
โอ้
นุ่มป่ะ
แซ่บแซ่บนุ่มดีครับ
แซ่บบ่ นุ่มมันบ่
เบาท้องเอาเนี่ยซิมกันนะ
เอามาให้เจ้ากินก้อนรด
เอาเบาท้องก่อนเบาท้องก่อน
โอ้ยเล่มามา
เบาท้อง
มาตาท้องไอ้ร่องน้ำเขาเด้อพี่น้อง
ใส่เหมือนตัวเพียงละหอมเนี่ย เอา
มา พี่น้องมา
ใส่รสหอมเนี่ย
บีไม่ใช่อีก
ให้พี่น้องกินน้ำบาวท้องมาใหญ่ๆ
มาผมบ่มาผมมาบีมา
พี่น้อง โอ้ย
ใน
แซ่บพี่น้องนุ่ม
ซิมน้ำเนี่ย
โอ้โห
โอ้แต่ว่านุ่มอยู่
อืม
สังเกตเนื้อข้างในมันครับ
แซ่บนี้พี่น้องแซ่บแซ่บ
เอาเด้อมีผมได้ป่ะเนี่ย
เนาะ ให้
เอา
ผู้พันเทศเลยเซฟตัดเอ้า โอ้โหใหญ่
นุ่มครับครับ
ไอ้ข้อข้าวเหนียว
นุ่มมากครับนุ่ม
ข้าวเหนียว ใจเยอะไหมเนี่ย
หอม พอดีเลยครับ
นี่เลยเห็นป่ะ
มาแล้วพี่น้องมากินน้ำกันได้ป่ะเนี่ย แล้วสีหั่นแล้วเนี่ยมันมีอีกโยใส่ เดี๋ยวสีย่างใส่ครับ
เดี๋ยวใส่บ่
สีย่างใส่
โอเค
หมู เอา กินกินกิน อ่า
เบิ่งน้ำมาใหม่แล้ว โฟกยังโฟกมาแม่
ครับ
มา
ล้างไม่ล้างมืออยู่
เดี๋ยวเอา
ตั้งเล่ลงมาเอา
สังเลก็โอ้ยยืนอยู่มาลงมาสังเลมานั่งอยู่มา สูบบุหรี่อยู่
ครับ
เดี๋ยวเอา
ก็ต้องใส่แก้วก็ได้
ยังตอนนี่ย่างใส่ดิ
ย่างใส่ครับไป
โอเคเอา ตอน
ซื้อมาเนี่ยนะใส่สด
ไปพ่วงใหญ่เลยว่ะ สุดยอดเลยว่ะ
ใส่ ใส่สด
ใส่สดๆเลยว่ะ
เนี่ยครับไปซื้อมาสดๆเลย คันใส่ข้ามคืนมัน
ก็แซ่บพี่น้องไว้มาเด้อพี่น้องเด้อ
ก็แซ่บ มันมีกิน นี่ บ่ได้กินดอกนี้โทรศัพท์ หอม
มาพี่น้องมาท่านอยู่ตอนนี้
โอ้ยอยากให้มากินน้ำกันเด้
โอเคเอาไปใส่ไฟอยู่นี่พี่น้องโอเค
โอ้
ขั้นตอนกินใส่มันพี่น้องเป็นกระสือพี่น้อง เป็นกระสือสัก
โอ้
จักหนึ่งวันก่อนมานี่กินใส่พี่น้อง
สีงามแต่
นะ
หันทั้งไหมหันทั้งไหม
เนี่ย
โอ้ย
นี่บอล สีงามสีงาม
พี่น้องอยาก ออก
แก้วขมป่ะเนี่ย
แก้วขมไหมเนาะ
ไหนซิมึงกันล่ะ
นะ
เอาเบาท้องกับซิมน้ำ
เอาซีมือรอดบ่ต้องเป็นห่วงผมหน่อย
วางสัตว์
กินรอด
โอ้ยซิมต่อมามันแซ่บบ่แซ่บ
โอ้ยเดี๋ยวเป็นยังไง
ครับครับ
แซ่บบ่
กรอบนุ่มคือกันนี่แหละ
กรอบนม
ขอข้าวฮะ
หอมในเห็นบ่ฮะ โฟกมาโซ่กินโซ่ก่อน นะ สั่งโฟกก่อนมา เอาก่อนมา
ปวด
อ่ะ
มันแผลงูยากงูยากวะ
ลองเบิ่ง
เดี๋ยว สั่งโฟก
ย่างใส่ยังนี่
เดี๋ยว
ย่างใส่หมูนี่ละ
ซ่าๆ ว่าเอาตอนใหญ่นะแม่ ใหญ่ๆก่อนเอาโอ้ยเอา โอ้
ฮ้อนนะ
มาห้อนดอก
ฮ้อนแล้วเนาะออกจาก
เออ
เตาว่างหันไหม
เอา
เดี๋ยวข้ามมาก่อน เป็นไง
ครับ
แซ่บบ่ โอ้ต้องยกโป้ให้คนนี้เลยคนนี้เป็นคน
เอามา เอา
เอือบหรือว่ามักพี่น้อง
ใส่กันเด้อบาดนี่
เอา อ่ะ
เอาวางสันจังซี่เอาไปเอาเงินไปอีหยังบ้านเฮานี่
เกี่ยวอีกวันหนึ่ง
ดากเสือไปหูเสือ
ไปหัวเสือนี่ละ
ไปหูเสือ
ใส่มันน้ำกันนี่ละ
หูเสือหรือว่าหูสร้าง อ่ะกินน้ำกัน นะ
ความนุ่ม
เบิ้งอ่ะ บ่าวทองใส่ยักบาทจังว่านะพี่น้องเลย พี่น้องเอ้ย
ความ
นะ โอ้ย
ไง
แซ่บพี่น้อง นี่ยกควบนี่คนสอบคนนี้เลย
ครับผม
เอือบแซ่บอีดีว่ะ หรือว่ามักพี่น้องภาษาไทยว่ามัก
กรอบนุ่ม
ภาษาบ้านข่อยว่า
กรอบนุ่มครับ
เอือบ
เดียบบ้านเขาเอิ้นเดียบ ปวดอีกตัวหนึ่งลงอยู่ปุ่นน่ะ ตัวนึงครับ
พี่น้องเอ้ยสุดหนึ่งกินไปเรื่อยพี่น้องเอ้ย
ครับ
บรรยากาศนี่ละ
ป๋ากับนอนล้อไปก่อนป๋า
ป่านอน
นอนล้อบ้านก่อนไปละ
รอก่อนมาไป
นอนล้อไปก่อน
เดี๋ยว ครับ
เอากิน ย่าง
มาครับ อ่ะปิดกินมันกันก็ได้เอา
เอามา
มา
กล้องนี้จะมีทางข่อยว่าข่อยบ่เขากล้องอยู่แล้ว
มา พวกออกมาพวก อ่ะ
เอาคนละคำเหรอ ก่อนที่ปิดคลิป
เอาก่อนที่ปิดคลิปเอาคนละคำพี่น้องเอา น้องนะ ใส่มือพี่น้อง
อ่ะอันนี้ก็
มันจังแสบพี่น้อง
ใส่ซ่อนดอกนี่
โอ้ยอยากเมื่อหน่อยหนึง
อ่ะ
แซ่บพี่น้อง
แซ่บครับ
ฮะ
แซ่บแซ่บ
แซ่บพี่น้อง
กรอบนุ่ม
เดี๋ยวอีกนับถอยหลังในเพื่อนกสิกลับบ้านนะพี่น้องเลย
ครับกะทีเดินทางเด้อบัดนี้
ทางกลับร้อยเอ็ดกับพี่น้องเลย
ครับผมเดินทางกลับร้อยเอ็ดแล้วบัด
ขอให้เดินทางตลอดปลอดภัยเด้อ
ครับผม
ถึงจุดที่หมาย ไปมือเดียวมอกลับมาเลยมอ
เดี๋ยว ว่ากลับบ้านไปบ่แน่ที่หาหนูมาฝากด้วย
หาหนูฝากบ่
ครับ
หนูหยัง
หนูนาบ้านเฮานี่ละ
โอ้ในว่าอีหนู
บ่ครับ
มีหนูก็ดีกันเด้อ
อีหนูบ่ได้อีหนูบ่ได้ <laughs> จะหนูนาได้มาจะ
ฮะ
เอาขึ้นมาแบบสดๆเลยไปยังล่ะ
โอ้ เอาก็สิจบคลิปเนาะพี่น้องเนาะ เอาเบิ่ง เอา เดี๋ยว
กีฬา นี่บาดนี้
อ่ะ ก็ขอขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติติดตามรับชมบ่าวทองชาแนลพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองนะพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ เอาสร้างแต่ง สวัสดีครับ เอาโฟก เอามา ลาบเนี่ย
สวัสดีครับผม
โอเค อ่ะ